โอ้ สวยนะคะเรียง นั่นถูกไหมคะใครถ้าไม่ถูกเดี๋ยวให้ออกมาจังหวัดสุรินทร์นะคะส่วนกกทนั้นระดับอาชีพขึ้นไปประสาทวิทยาคารค่ะ วันที่ร้อยตรีสุพลวางพันธ์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนประสาทวิทยาคารค่ะ
สมมาตรล่องใหม่ ปลัดอำเภอปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอปราสาทที่เคารพกับผมนายช่อสร้อยจิตท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 รู้สึก ยินดีอย่างยิ่งที่ท่านสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการศึกษา และพัฒนา การกีฬาของชาติ ตามยุทธศาสตร์กีฬาขั้นพื้นฐาน และยุทธศาสตร์กีฬาเพื่อมวลชน การส่งเสริมกีฬาเพื่อมวลชนในการสร้างและพัฒนาให้ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขภาวะที่ดี การมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ปัจจัย สำคัญ ที่มีส่วนช่วยให้ ทุกคนมีสุขภาพดีคือการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายมีความแข็งแรง
พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชาติ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และสถานที่ในการจัดกิจกรรม ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการทั้งภาครัฐ และเอกชน ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและ ประสบผลสำเร็จ
เรายังรออยู่นะครับ ลองดูนะครับ อาจจะเป็นที่แรก จบแล้ว จบแล้ว แต่ ย่อและยืด สะโพก สะโพกหมุนวงกลม เยี่ยม
รำสวยๆรำสวยๆ
ได้มาพบงาน สาวแล้วสาวแต่บ้านนา อาวานได้พบน้องคืนนั้น จะจำลา คนดี น้อง นั้น ฟัง ว่า ไปขอแต่ง ลองแข่ง จะไปขอ ให้น้องคนดี น้อง
ร่างกายแข็งแรงมาก เอาอีกไหม